ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับน้องเวียงพิงค์นะครับ สาวน้อยวัย5 เดือนนะครับ เวียงพิงครับ นางก็ค่อนข้างขยับตัวบ่อยนะครับ นี่เราก็มาอยู่กับแปลงผักของแม่จ๋านะครับ นี่นะครับ ดูนะครับดูความซนของนางนะครับ ขนาดเด็กวัย5 เดือนนะครับ ยังขนาดนี้เลยนะครับ ก็ ไปดึงสร้อยนะครับ ป้าแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศที่บ้านมันตอนนี้นะครับ ก็มีลมหนาวพัดมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ มีลมเย็นพัดตลอดเวลานะครับ ดูครับดูจอมแสบนะครับ น้องเวียงพิงค์นะครับ จะดึงแต่สร้อยป้าอย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้ก่อนหน้านะครับ เราจะถ่ายทำให้น้องเวียงพิงให้ใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ